เติมเต็มด้วยฟิลเลอร์ หมอจะขอแนะนำ 1. เลือกฉีดกับคุณหมอที่มีความชำนาญ 2. เลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน สวัสดีค่ะ หมอบิวแพทย์ประจำ Persona Clinic ค่ะ วันนี้หมอจะมาแนะนำฟิลเลอร์ 2 ยี่ห้อที่ Persona Clinic เลือกใช้ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าฟิลเลอร์คืออะไร หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบพอพูดถึงฟิลเลอร์ปุ๊บกลัวไม่กล้าและก็ยังไม่เข้าใจนะคะสำหรับฟิลเลอร์นะคะคือสารเติมเต็มที่มีโมเลกุลของตัว hyaluronic acid ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยเวลาที่เขาออกฤทธิ์เนี่ยเขาจะฟูขึ้น และก็จะทำให้ผิวบนบริเวณบนใบหน้าเนี่ยมีความชุ่มชื่นขึ้นด้วย ดังนั้นพูดง่ายๆก็คือมาเติมเต็มบนใบหน้าตรงบริเวณที่มีปัญหาเกี่ยวกับร่องลึกนั่นเองทำให้รูปหน้าเต็มขึ้น แล้วก็ดูฟูมากขึ้นค่ะ สำหรับยี่ห้อแรกที่หมอจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ เป็นของแบรนด์เกาหลีนั่นเอง ตัวเกาหลีตอนนี้นะคะมีอยู่แบรนด์เดียวก็คือตัวที่ชื่อว่า Neuramis และมีเพียงแค่สีเดียวเท่านั้นที่ตอนนี้ยังผ่านอย.ก็คือตัว Neuramis Deep เท่านั้นนะคะ ตัวฟิลเลอร์ยี่ห้อนี้เนี่ยเขาจะมีโมเลกุลของตัว hyaluronic acid อยู่ที่ 20 มิลลิกรัมต่อ1 ซีซี ดังนั้นเวลาที่เติมเข้าไปแล้วเนี่ยโมเลกุลจะเติมทำให้แบบผิวฟูขึ้น แล้วก็ทำให้ชุ่มชื่นขึ้น ตัวนี้หมอแนะนำว่าจะเหมาะสำหรับการเติมตรงบริเวณที่ไม่ได้ต้องการความเรียบเนียนมาก อาจจะเติมในตำแหน่งที่แบบขมับตอบร่องแก้ม แก้มตอบหรือคางได้นะคะ ยังไม่แนะนำสำหรับเติมตรงบริเวณใต้ตา เพราะว่าโมเลกุลเขาเนี่ยอาจจะใหญ่เกินไป ถ้าเติมใต้ตาอาจจะเป็นก้อนได้ ดังนั้นตัวนี้เติมได้เกือบหมด ยังไม่แนะนำตรงบริเวณใต้ตาเท่านั้นค่ะ สำหรับแบรนด์ที่2นะคะที่หมอเลือกใช้ก็คือตัวของ Belotero ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตัว Belotero เนี่ยก็คือหลายๆสีที่ตั้งอยู่ตรงนี้นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเขาจะรู้จักกันในชื่อของตัว Colorful Filler เพราะว่าเขามีหลายสี แต่ว่าสีที่หมอใช้บ่อยๆเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน คือสีส้ม สีชมพู แล้วก็สีม่วง เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลย ก็คือตัวสีส้ม ตัวนี้หมอใช้เยอะที่สุดเลย เพราะว่าคนไข้หมอที่มีปัญหาเรื่องใต้ตาลึกหรือคล้ำเนี่ยจะใช้ตัวสีส้มตัวนี้เป็นหลัก เนื่องจากตัวนี้เนี่ยเขาจะมีโมเลกุลของ hyaluronic acid อยู่ที่ 22.5% ดังนั้นเขาจะทำให้ใต้ตาเราชุ่มชื่นมาก แล้วก็ได้ในเรื่องของความเรียบเนียนและความอยู่ได้นานด้วย ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากแก้ปัญหาเช่นใต้ตาลึกหรือใต้ตาคล้ำ หมอก็จะแนะนำเป็นตัว Belotero สีส้มนะคะสำหรับตัวที่2นะคะ ก็คือ Belotero ที่เป็นสีชมพู ตัวนี้เนี่ยจะมี hyaluronic acid ที่มากขึ้นมา ก็คือมีอยู่ที่ 5.5 มิลลิกรัมต่อ1ซีซีตัวนี้เนี่ยโมเลกุลของเขาจะหนาขึ้นมาจากสีส้มนิดนึง ดังนั้นตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับเติมตรงบริเวณที่มีร่องลึก และความพิเศษของตัวสีชมพูก็คือจะปั้นรูปทรงได้สวย ดังนั้นจะเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากปั้นคางให้สวยก็มาฉีดตรงบริเวณคางได้ หรือว่าร่องแก้มหรือว่าแก้มตอบหรือว่าขมับก็ได้ค่ะ และตัวสุดท้ายตัวนี้เป็นพระเอกเลย ตัวสุดท้ายก็คือตัวสีม่วง สีม่วงเนี่ยเป็นตัวที่มีตัว hyaluronic acid เนี่ยเยอะที่สุดก็คืออยู่ที่ 26 มิลลิกรัมต่อ1ซีซี ตัวนี้จะฟูได้มากที่สุด ดังนั้นถ้าไปเติมเต็มหมอก็จะแนะนำเติมเต็มในส่วนที่มีความแบบลึกหรือมีปัญหามากๆ เช่นบางคนที่ขมับตอบเยอะๆ แก้มตอบเยอะๆ ร่องแก้มลึกมาก หรือคางที่ตัดมากๆ การเติมตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้แบบหน้าฟูและชุ่มชื่นได้มากที่สุด แล้วข้อดีของตัวนี้คือเขาอยู่ได้นานมากๆ ดังนั้นข้อดีของตัวนี้คือเขาสามารถที่จะฉีดตรงใต้ตาได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นโมเลกุลที่แบบสามารถวางชั้นลึกได้ ดังนั้นตัวนี้อาจจะนำมาพิจารณาฉีดใต้ตาได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นใต้ตาเนี่ยหมอจะแนะนำอยู่2แบรนด์ก็คือตัวที่เป็นสีส้มกับตัวที่เป็นสีม่วง สามารถฉีดใต้ตาได้ แล้วก็เก็บได้ละเอียดได้สวยด้วยค่ะ
ค่ะ ดังนั้นหากจะเลือกปรับรูปหน้าด้วยการเติมเต็มด้วยฟิลเลอร์ หมอจะขอแนะนำ 1. เลือกฉีดกับคุณหมอที่มีความชำนาญ 2. เลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานผ่านอย.ไทย เพราะฟิลเลอร์แท้จะต้องสลายได้ 100% ค่ะ และ 3. ควรจะเลือกฟิลเลอร์ฉีดให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่เราต้องการแก้ไขด้วย เพื่อความสวยงาม เรียบเนียน และอยู่ได้นานค่ะ สำหรับใครนะคะที่มีคำถามหรืออยากปรึกษา สามารถที่จะ inbox เข้ามาที่เพจ Persona Clinic หรือทาง Line Official ก็ได้ หมอยินดีให้คำปรึกษาแล้วมาเจอกันที่ Persona Clinic ค่ะ